3 สิ่งที่คุณต้องรู้เกี่ยวกับโรคกลัวสังคมนะครับ อย่างแรกก็คือโรคกลัวสังคมไม่ใช่ขี้อายนะครับ โรคกลัวสังคมเนี่ยเกิดจากมีความกลัวกังวลแบบเกินเบอร์ เวลาต้องเข้าไปเจอสถานการณ์ทางสังคม เพราะว่าเขามีความกลัวว่าคนอื่นจะบูลลี่เขา จะมองเขาในแง่ลบ จะถูก judge นะครับทำให้เขาเองเนี่ยจริงๆเขาอยากเข้าสังคม แต่ความกลัวทำให้เขาหลีกเลี่ยงที่จะเข้าสังคมนะครับ อย่างที่2นะครับ เวลาอาการทางกาย เวลาไปเจอสถานการณ์ทางสังคมเนี่ยมันชัดเจนมากจนทำให้เขากลัว อาการทางกายเช่นใจหวิวๆใจสั่นมือสั่นเหงื่อออก หายใจเร็วหายใจไม่อิ่มนะครับ แล้วก็จะมีความอาการที่แบบว่าพูดติดๆขัดๆนะครับทำให้ตัวเขาเวลาไปเข้าสังคมเนี่ยรู้สึกไม่เป็นธรรมชาติไม่เป็นตัวเองนะครับ อย่างที่3นะครับโรคกลัวสังคมรักษาได้นะครับ รักษาด้วยวิธีการรักษาด้วยการใช้ยาก็ได้ เป็นยาต้านเศร้า แล้วก็ยาลดความกังวลเรียกว่ากลุ่มเบนโซไดอะซีปีนแล้วก็จะมีการบำบัดความคิดและพฤติกรรม หรือการทำจิตบำบัดนะครับ หลักการของการทำจิตบำบัดคือการไปเผชิญกับสถานการณ์ที่คุณกังวล สถานการณ์ที่เรากลัวสังคมนะครับ และทำให้เหมือน feedback หรือการไปเจอเนี่ยทำให้บอกเราเองว่าเราสถานการณ์สังคมเนี่ยไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นนะ เราปลอดภัยที่จะอยู่ในสังคมนี้นะครับ ก็ระยะยาวอาการก็จะค่อยๆดีขึ้นนะครับ ถ้ารักษาอย่างถูกวิธีนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้ครับสำหรับข้อมูลเบื้องต้นของโรคกลัวสังคมนะครับ